ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำไส้อ่อนทอดกระเทียมค่ะ วิธีหมักไส้อ่อนนะคะ ง่ายๆค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำไส้มาตัดหรือหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ อย่าให้ชิ้นเล็กเกินนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าไส้อ่อนเวลาเรานำไปทอดนะคะ เดี๋ยวเขาจะหดตัวลงชิ้นเล็กกว่าเดิมค่ะ ขั้นตอนการหมักนะคะ ให้ใส่เกลือป่นลงไป หนึ่งช้อนชาค่ะ แค่เลใช้ไส้อ่อนนะคะ ทั้งหมด หกร้อยกรัมค่ะ น้ำมันงานะคะ น้ำมันงาใส่ไปประมาณครึ่งช้อนค่ะ ครึ่งช้อนแกงกินข้าวนะคะเพื่อนๆ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวก็ประมาณหนึ่งช้อนค่ะ ซอสหอยนางรมค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเช่นกันนะคะ หลังจากนั้นก็ขยำให้เข้ากันเลยค่ะ แล้วก็แค่เลยลืมบอกไปนะคะ ใส่รสดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ รสดีก็ประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ก็หมักทิ้งไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ เดี๋ยวเรามาเจียวกระเทียมกันนะคะ ใช้เป็นกระเทียมจีนตำหยาบค่ะ เจียวกระเทียมโดยใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ เจียวไปเรื่อยๆค่ะ หมั่นใช้ทัพพีคนนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ไหม้ค่ะ เมื่อกระเทียมของเราเหลืองดีแล้วนะคะ ก็ตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมันไว้ด้านนอกก่อนได้เลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราต้องนำกระเทียมที่เราเจียวนะคะ เอาไว้โรยหน้าไส้อ่อนตอนที่เราทอดเสร็จค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมทอดไส้อ่อนกันนะคะ ถ้าน้ำมันน้อยไปนะคะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็นำไส้อ่อนที่เราหมักครบเวลาแล้วนำมาทอดเลยค่ะทอดโดยใช้ไฟกลางนะคะเพื่อนๆ ทอดไปเรื่อยๆค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าใช้ไฟแรงจะทำให้ไส้อ่อนของเราไหม้ได้นะคะเพื่อนๆ หลังจากที่เราทอดโดยใช้ไฟกลางมาเรื่อยๆนะคะ ไส้อ่อนของเราก็เหลืองดีแล้วนะคะเพื่อนๆ เมื่อไส้อ่อนของเราสุกแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆตักขึ้นพักสะเด็ดน้ำมัน แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดจานเตรียมเสิร์ฟกันนะคะ ก่อนเสิร์ฟนะคะ ให้เพื่อนๆโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราทำไว้ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ทานคู่กับซอสพริก หรือเป็นกับแกล้มนะคะ บอกเลยว่าสุดยอดมากค่ะ เมนูนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้กับช่องของแค่เลยด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ